ซิมสันเนี่ย ซิมสันนี่หล่อมากนะ แต่วันนั้นมันอุบัติเหตุนิดนึง ไปร้านพี่พุ่มกับ GDH แล้วก็เป็นร้านเหล้าเว้ยร้านเหล้ามันก็จะแบบว่ามีแก้ววางอ่ะสไตล์แบบอเมริการ้านเหล้าเขาสไตล์แบบผู้ดีอะไรอ่ะ มีไอ้พวกไฟกลมๆวางอ่ะเราก็เพิ่งซื้อมาใหม่ไงไอ้ใบเนี้ย ไปวางบนโต๊ะไงไอ้สัตว์ไหม้กระเป๋ากูซะเนี่ย ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตกใจเลยเฮียนึกว่าไม่ไหม้แล้ว นี่ไหม้ตรงนี้ แต่ก็คือเป็นวินเทจไปแล้วนะ แต่ก็เป็นวินเทจไปแล้วนะเพราะไหม้ไปแล้ว ไหม้ไปแล้วนี่ ตัวนี้นะงานสกรีนดีนะถ้าใครมองว่าเอ้ยไหม้ทำไงบิดนิดนึงบิดนิดนึง จบแล้ว ใครจะมาขอดูกระเป๋าปุ๊บอย่าให้เห็นตำหนิแล้วปิดอย่างนี้เลย ปิดอย่างนี้นะไม่เห็นละเห็นไหม จบแล้วเนี่ย ถ้าใครจะขอดูกระเป๋าบอก พับงี้ พับงี้ นี่ไม่เห็นละ เพราะมันไหม้ตรงนี้ไง เนี่ยปิดงี้ปุ๊บได้แล้ว จบแล้ว ใบนี้นะงานดีนะของญี่ปุ่นนะผมบอกให้นะใส่ของนี่ มีซิปเอ้ยมีแม็กด้วยนี่ข้างในนี่ข้างในใหญ่ เชื่อผม ไม่แพงมันขาดจริงๆอาจจะขายแพง มันขาด1,000 พอ1,000 1,000 ช่วยจำด้วย1,000โอ้ย กว่าจะได้ตังค์1,000
ไม่ต้องกลัวแล้วจ้ะถ้าต่อจากนี้ออกจากบ้านปุ๊บ บัตไลเยียจะช่วยเองถ้าเจอคนไอใส่แล้วก็กดเลย ฮึบ
ซื้อมา 2,000 บาทขาย 4,000 ทักมาเลย กู
รู้จักต้นทางไหม
รู้จัก
ใบเป็นยังไง
ก็ต้นทาง ก็ คืออะไร
มดดำคชาภา
หนูลูกหนูต้องทำงานลูกนะหนูหยุดหยุดอย่างนี้ไม่ได้ลูกหนูรับงานไหมคะฮะหนูเอาไหมคะลูก
จตุรงค์
ไอ้ลุงเนี่ยก็ทำแบบว่าฟาร์มของลุงแล้วก็หมูหันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ไปเสิร์ฟนะพอเสิร์ฟเสร็จปุ๊บเลย เราก็
วูดดี้
Hi you เราโอเคมากเลย you แบบ concentrate งานดีมาก I ชอบพี่น้องชาวไทย
ซันนี่
ครับผมว่าไงครับผม ทำอะไรฮะ อ๋อครับก็ไม่ค่อยรับงานอะไรเท่าไหร่
ไม่ซันนี่ยูโฟ
อ้าวไอสัตว์ <laughs> ซันนี่ไหนเนี่ยไม่บอกครบ <laughs> อันนี้เมื่อกี้ด่าเป็นแจ็คนะเมื่อกี้ด่าเป็นแจ็ค <laughs> ดีเจนุ้ย